สุดท้ายอ่ะ นักเรียนของเรานะครับเป็นแขกกลิ่นตัวนี่โชยตั้งแต่ตรงโน้นมาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมบอกว่าตายแล้วผมต้องกลับไปขอโทษเขาเพราะว่าเราให้ยาผิดตัว
อาจารย์เป้คลินิกอยู่ที่ไหนครับน่ากลัวมากไป ผมกลับบ้านไปเสียใจมากกลิ่นตัวฉันก็ไม่ได้มีโดนคุณหมอด่าว่าทำไมตัวเหม็นอย่างนี้กลับไปอีก
นี่อยู่ อันนี้เป็นเป็น เป็นความจริงนะครับนี่ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเป็นความรับผิดชอบอีกเหมือนกันเพราะว่าผมนี่เป็นคนที่กล้าพูดคนก็บอกว่าอาจารย์ช่วยพูดหน่อยเถอะคนนี้ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเขาให้เขาไปดูแลตรงนี้เพราะว่าคนที่มีกลิ่นตัวเนี่ยมักจะไม่รู้ตัวนะว่าตัวมีกลิ่นนะครับก็ต้องใช้ความกล้าบวกความหน้าด้านต้องแบบว่าเออยูมานี่หน่อยสิมีเรื่องจะบอกนะอันนี้เป็นความหวังดีนะแต่ว่ามีคนบอกเพื่อนยูบอกว่ามีกลิ่นตัวนะครับ ก็เลยยอมเข้าใจเขาก็ตกใจมากนะเขาไม่รู้แต่เขาก็ยอมนะครับยอมไปใช้ต่อมาสักสองสองอาทิตย์ต่อมากลิ่นมันก็หายไปก็ดีขึ้นอาจารย์ไกครับเรามีวิธีการดูแลกลิ่นตัวยังไง
จริงๆตัวตัวเหงื่อเนี่ยนะครับที่เราทราบคือตัวเหงื่อเนี่ยไม่ไม่ได้มีกลิ่นนะครับสังเกตว่าเวลาเอกเป็นนักกีฬาเนี่ยเล่นกีฬาหล่อเยอะๆไม่เหม็นนะนะครับแต่พอสักพักหนึ่งท่านนั่งแล้วก็ Facebook Twitter อะไรอยู่เรื่อยๆเนี่ยกลิ่นชักจะเริ่มมานะครับแล้วตัวเหงื่อเองไม่ได้มีกลิ่นนะครับแต่เขาบอกว่าตัวแบคทีเรียที่บนผิวผิวหนังเราเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นขึ้นจากการที่มันไปหมักไป ferment ในตัวเหงื่ออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้าเกิดว่าสาเหตุหลักคือตัวเหงื่อก็ลดเหงื่อก็ช่วยได้นะครับแต่ตัวสำคัญก็คือต้องลดเชื้อแบคทีเรียคือทำความสะอาดร่างกายเรานะครับตรงไหนเป็นซอกเป็นอับอะไรทั้งหลายก็ต้องฟอกสบู่ดีๆนะครับคือใช้ยาฆ่าเชื้ออ่อนๆบางตัวนะครับยาสิวหลายตัวได้ใช้ได้นะครับทารักแร้ทาฝ่าเท้าก็ลดกลิ่นพวกนี้ได้นะครับจำเป้มีเคล็ดลับไหมครับ
มีครับผมจะให้แชมพูที่ฆ่าเชื้อไปฟอกนะครับนี่คือการลดแบคทีเรียอันที่สองเนี่ยจะให้มีพวกยาแก้อักเสบที่เป็นน้ำที่ทาง่ายๆนะครับจริงแล้วตัวน้ำยาดับกลิ่นน้ำยาดับเหงื่อเนี่ยแต่ละยี่ห้อคงไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ความแตกต่างอาจจะอยู่ที่ว่า ความแพง กลิ่นเป็นต้นอย่างนี้นะครับจริงแล้วใช้ได้ทั้งหมดก็คือสารส้มธรรมดาที่เราใช้นั่นเองนะครับแต่การที่ท่านจะควักสารส้มมาเป็นก้อนๆแล้วก็ทารักแร้ทุกวันเนี่ยมันมันไม่เหมาะนะครับเราก็เลยมีการวิวัฒนาการมาเป็นอย่างที่สามารถขายได้ก็มีสองอย่างนะท่านสังเกตดูอย่างโรลออนโรลออนก็กลิ้งดีนะครับอันคือสเปรย์นะครับก็สะดวกดีซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำให้คนไข้ใช้ใช้บ่อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเหงื่อออกมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนเหงื่อออกมากๆเนี่ยถึงขนาดต้องทำอะไรบ้างบางทีมีฉีดโบท็อกซ์ได้นะครับทำให้ลดเหงื่อแต่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงก็อยู่ประมาณหกถึงแปดเดือนนั่นคืออันที่เราเราแนะนำนะครับ ส่วนยากินอื่นๆจริงแล้วมีจริงแล้วเป็นยาพวกลดความดันต่างๆยาลดคลายเครียดต่างๆสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าคงไม่แนะนำให้ใช้เป็นมาตรฐานนะครับนั่นคือการดูแลรักษากลิ่นตัวนะครับ
ยาลดเหงื่อเนี่ยที่แนะนำอย่างเนี่ยพวกโรออนเนี่ยนะครับต้องทากลางคืนด้วยนะครับอย่าทาแต่ตอนเช้านะครับเพราะว่าการที่มันจะลดเหงื่อเนี่ยมันต้องไปอุดไอ้ท่อของต่อมเหงื่อนะครับซึ่งถ้าไปทาตอนเช้าไม่ทันละเหงื่อมันจะออกอยู่แล้วนะครับต้องทาตอนก่อนนอนด้วยเพื่อจะให้มันไปอุดรูได้ทัน
อาจารย์ประวิทย์ครับนั่งหุบขาหน่อยเพราะกลิ่นมันออก
อย่าไปนะครับคลินิกอยู่ที่ประชาชื่นคลินิกที่คุณหมอร้ายมากนะครับ
นี่อันนึง
หุบไม่ได้ครับฉีดโบท็อกซ์ไว้
นี่นะครับนี่อันนี้ช่วยได้อย่าลืมนะครับว่าไอ้ที่ไปดับกลิ่นตัวเนี่ยสำหรับท่านที่มีเหงื่อออกที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะครับท่านสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับท่านก็มาสเปรย์ที่ฝ่ามือฝ่าเท้าได้เหมือนกันในการช่วยดับดับเหงื่อที่อยู่ที่มือที่เท้านะครับแต่ก็แนะนำให้ให้ใช้สูตรที่พอเหมาะเพราะว่าถ้าใช้จะโรลออนเนี่ยถ้าใช้โรลออนซึ่งมันรุ่นแค่นี้ท่านจะทาง่ามนิ้วของท่านเนี่ยนะครับ ก็คงทาลำบากนะครับก็แนะนำให้ใช้อย่างที่เป็นสเปรย์นะครับก็จะง่ายแล้วก็ที่ง่ามเท้าง่ามง่ามนิ้วเท้าก็ตามแต่ชอบจะทาในที่ลับที่อาบโล่ง
กำจัดขน ถ้าปล่อยแกพูดแกพูดไม่ยอม กำจัดขนมีทางเลือกอะไรบ้างครับ
เป้มีขนตรงไหนจำกัดว่าไอ้กำจัดบ้าง
เป็นคนขนน้อยครับพี่ ไม่รู้จะไปกำจัดตรงไหนดูเอาง่ายๆมาเปิดให้ดูขนหน้าแข้งก็ไม่ค่อยมีนะฮะ
เอาใครอยากดูขนเป้เชิญเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
คือคือเทรนด์ปัจจุบันเขาต้องตัวเกลี้ยงๆใช่ไหมไม่มีขนใช่ไหม
ฮะ
สมัยก่อนต้องถอนทีละเส้นนะครับหรือว่าเป็นลวดบางอย่างแยงไม่มีรูขุมขนไปกำจัดแต่ปัจจุบันเรามีเลเซอร์นะครับที่ที่การจะบอกจะมีเลเซอร์กำจัดขนซึ่งก็
อืม ผมเห็นแถวเยาวราชใช้ได้นะฮะได้ดึงขนนะ
ได้ใช่ไหมได้ก็ใช้ได้คนได้เลเซอร์หลายคนทำแล้วไม่ work ก็ไปทำได้ได้เนี่ย work เหมือนกันนะครับได้ก็ใช้ได้นะครับจี้และไฟฟ้าก็พอไหวแต่ว่าปัจจุบันที่เป็นที่นิยมสุดคือใช้เลเซอร์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ถาวรแต่ว่าต้องทำหลายครั้งพอสมควรนะครับทำตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าข้อจำกัดมีหลายอย่างเช่นถ้าผิวคล้ำก็ทำยากหน่อยขนสีอ่อนก็ทำไม่ค่อยได้ผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็คุยกันได้นะครับ
ซึ่งการทำเลเซอร์นี่นะครับก็บอกว่าเออเป็นขึ้นอยู่กับเป็นความสวยงามนะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็บอกว่าปัจจุบันนี้คนที่มาทำเคยเจอผู้ชายนะทำแม้แต่ที่ง่ามก้น หรือว่าใต้อัณฑะก็ทำนะครับเป็นความชอบ
ปิดปิดไมค์ตัวขวาอีกหรือเปล่า
ไม่ อันนี้เป็น
แกลงไปอีกแล้วครับ
เราเปิดเผยแล้วกลัวอะไรใช่ไหมครับเราพูดความจริงนี่คือความรู้ประชาชนซึ่งมันมันควรจะต้องได้รับรู้ใช่ไหมครับเทคนิคก็บอกอย่างนี้ครับการการทำเลเซอร์ขนเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์ไกด์บอกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะครับอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งขึ้นอยู่กับว่าเส้นขนท่านเป็นสีอะไรหนาไหมบริเวณไหนก็ตามนะครับใครบอกว่าการทำเลเซอร์ขนไม่เจ็บไม่จริงนะครับเพราะโกหกนะครับเจ็บเจ็บมากเจ็บน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการทนของท่าน แต่เราเราที่เราไม่ทำ ทีเดียวหรือสองทีเพราะว่าถ้าทำเยอะเนี่ยมันไหม้มันก็กลายเป็นตุ่มน้ำพองขึ้นมาก็จะกลายเป็นแผลเป็นนะครับแล้วเราคุณหมอก็ทนุถนอมค่อยๆทำทีนิดสามครั้งห้าครั้งก็แล้วแต่ว่าเส้นขนท่านเป็นมากน้อยไหนแค่ไหนซึ่งการทำเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับผมไปทำคนไข้คนหนึ่งอาจารย์ไกด์เป็นเป็นคนผิวคล้ำทำตั้งแต่ คอ คอนะถึงหน้าท้องและแขนสองข้างอาจารย์ไกด์คิดว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำเลเซอร์นี้
ทำทีเดียวอะฮะ
ทีเดียวครับ
สิบห้านาทีก็เสร็จแล้ว
อาจารย์ไกด์
ในมือผู้ชำนาญเนี่ยใช้เวลาไม่นานอาจารย์เป้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
โอ้โห บัฟกันตรงนี้เลยฮะ
ผมผมไม่ค่อยชำนาญนะครับเพราะเวลาคนไข้คนนี้ผมจะส่งให้อาจารย์ไกด์นะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าอะไรครับเพราะคนไข้เจ็บอ่ะเขาคือทำไปส่วนหนึ่งก็ขอพักก่อนลุกไปฉี่บ้างอะไรบ้างนะครับแต่เสร็จแล้วคือสองชั่วโมงครึ่งจริงๆแล้วเครื่องเครื่องเลเซอร์เนี่ยคิดว่าสองชั่วโมงครึ่งสามารถทนได้ไหมผมต้องเปลี่ยนสองเครื่องนะในการที่ทำเลเซอร์คนไข้คนนี้หนึ่งคน
เรื่องตรงกันข้ามสองนาทีสุดท้าย
ฟังดูแล้ว ครับ
หัวล้าน
ฮะ
กำจัดขนไปแล้วเรื่องสุดท้ายในความกังวลอายุนี้ยังไม่กังวลเท่าไหร่เริ่มแล้วเหรอฮะ
ผม เริ่มเลยฮะผมบางฮะ
คุณพ่อบางไหม
มีส่วนครับคุณพ่อบางนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับหัวล้านนะแต่ผมบาง
ทางเลือกมีอะไรบ้างครับปัจจุบัน
หนึ่งใส่วิก
โอ้โห
อันนี้แน่นอนนะครับใส่วิก
เทรนมายังไงฉันตามได้หมดวิก
นะ
วิกนะครับ
เอาเอาแบบไม่ถือวิกได้ไหมฮะ
เอ้าวิกก็บอกว่าเอาเอาที่เอาที่เอาอย่างที่ไม่ต้องทำอะไรรุนแรงวิกมีวิกมี
ฮะ
hairpiece นะครับการทอผมวิกคือการซื้อวิกไปเลยนะครับที่อยู่กับธรรมชาติของท่านและสองคือการ hairpiece คือการทอผมคือท่านต้องมีผมให้ทอนะครับแล้วก็เอาผมที่เหมือนตารางตะข่ายตะข่ายเนี่ยไปผูกผมนั่นเองนะครับแต่แน่นอนพวกนี้เนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนต้องมีการสระเกิดขึ้นจึงไม่ใช่สิ่งที่ถาวรสิ่งที่เรามีเนี่ยยาในปัจจุบันจะมีสองตัวนะครับคือตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ minoxidil เป็นเป็นยาน้ำซึ่งหยอดกระตุ้นให้รากผมขึ้นและที่สองคือเป็นยากินเรียกว่า finasteride ในกลุ่มนี้นะครับก็เป็นยากินแต่ต้องกินตลอดชีวิตนะถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็ก็จะผมผมก็จะร่วง
ทั้งสองตัวใช่ไหมครับทั้งยาทาต้องใช้ตลอดนะครับยาทานี่คือเป็นตัวกระตุ้นรากผมที่จันเป้ว่านะครับคือทาตรงไหนขึ้นตรงนั้นนะครับถ้ามีรากอยู่ถ้าไปทาฝ่ามือคงไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าทาคิ้วก็ขึ้นทาหนวดก็ขึ้นนะครับส่วนยากินเนี่ยเป็นค่อนข้างจะต้านฮอร์โมนเพศชายหน่อยๆนะครับอันนั้นขึ้นเฉพาะบนศีรษะนะครับก็เป็นตัวที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน
ใช่ครับ และสุดท้ายคือการปลูกผมนะครับการปลูกผมเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าท่านมีผมให้ปลูกแค่ไหนเพราะว่าวิธีการทำเนี่ยเขาจะตัด ชิ้นหนังศีรษะตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็มาซอยเป็นตอเล็กๆแล้วก็มาปลูกไปบนด้านหน้าเพราะฉะนั้นคนที่ล้านหมดหัวนะครับผมก็ไม่รู้จะเอาผมตรงไหนมาปลูกให้ถูกไหมครับมีคนที่มีผมน้อยๆเนี่ยต้องการจะไปซ่อมแซมแบบนั้นนะผมก็บอกว่าก็คงจะต้องทำได้นิดเดียวสังเกตไหมครับว่าคนที่หัวล้านนั้นมักจะไว้ผมข้างหลังยาวๆแล้วก็ป้ายมาไว้ข้างหน้าที่เป็นทรงผมที่ international นะทุกทุกชาติเป็นหมดนะครับนี่คือการดูแลเส้นผมซึ่งทำอะไรนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ
แล้วก็จะกลัวลมมากลมทำอะไรฉันด้วยแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้การย้ายเนี่ยนะครับก็เป็นการไอ้ปลูกผมที่ว่านี่เป็นการย้ายรากผมมานะครับข้อดีคือเป็นผมของเราเองนะครับจะจะสระจะว่ายน้ำอะไรก็ไม่หลุดนะครับมันก็งอกได้
แล้วเราใช้ผมคนอื่นได้ไหมฮะ
ปัจจุบันยังไม่ได้แต่ว่าในอนาคตเชื่อว่าได้
อ๋อ
อาจารย์เป้ก็อาจจะตัดผม
กลัวไงผมกลัวแล้วก็กลัวหัวจะล้าน
ก็อย่างนี้สิในตอนนี้นะคุณก็ตัดตัดหนังศีรษะคุณเก็บไว้ในในคลังดีไหมครับไว้ใช้ในอนาคต
แล้วมันเก็บไว้ได้จริงเหรอพี่
ลองดูไหมล่ะเป็นรายแรกของโลก
โอ้โห ขอบคุณมากเลย
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพิธีกรทั้งสองคือให้มาตอบคำถามตัวแค่แค่มาก็เป็นพิธีกรอ๋อเหรออ๋อเป็นพิธีกรมาถึงถามอย่างเดียวเลยอ่ะคือกะจะให้มาตอบมาแชร์มาถึงแกถามเป็นแบบว่า
ไม่ใช่ไม่พิธีกรเป็นเซเลบเซเลบริตี้เซเลบริตี้ของเราเซเลบริตี้ของเรานะครับ
คือเราก็สงสัยด้วยก็เลยอยากรู้ด้วยในเมื่อมีคุณหมอเก่งๆอยู่ตรงนี้ก็ต้องขอสักนิดหนึ่ง
ใช่ไหมโอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวขอมอบของขวัญนะครับอาจารย์ไกด์ช่วยมอบของขวัญให้อาจารย์ให้ให้ให้น้องเป้หน่อยนะครับขอเชิญของขวัญหน่อยครับ เอาเร็วช่างถ่ายรูปมาโทรถ่ายรูปหน่อยครับ
ให้น้องเป้เหรอครับ
อันนี้อันนี้ไม่อยากได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เอากล้องเดี๋ยวก่อนเรากล้องถ่ายรูปหน่อยนะครับไอ้ชุดนึงอยู่ไหนล่ะขอ ของขวัญอยู่นี่ครับขอโทษครับเอามอบมาถ่ายรูปนะครับเอ๊ะ
และสำหรับระหว่างนี้นะคะที่ทางด้านบนกำลังถ่ายภาพบนเวทีค่ะเดี๋ยวหลังจากที่เสร็จทางด้านบนเวทีแล้วนะคะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับของที่ระลึกที่บริเวณด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ
ขอบคุณเก๋ๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาฟังขอเชิญทุกท่านนะครับมีของที่ระลึกของเราจากที่นี่นะครับเป็นหนังสือซึ่งอยากให้ท่านเอาไปอ่านนะครับแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆได้อ่านต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ
ขอเชิญเลยครับคนละท่านครับคุณบริเวณเลยครับเลยครับ
ขอบพระคุณหมอเป้ด้วยนะคะแล้วก็แขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะยังคงรอคุณอยู่ค่ะจนถึงช่วงเวลาสองทุ่มเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่รับของรางวัลแล้วค่ะบอกว่าวันนี้นะคะยังไม่ได้ทำการตรวจผิวยังไม่ได้ตรวจในส่วนของหนังศีรษะเลยนะคะวันนี้ค่ะด้านในของเราค่ะนิทรรศการของเราให้คุณนะคะสามารถเข้ามาตรวจวิเคราะห์ผิวได้ฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยนะคะกิจกรรมต่างๆในงานของเราอย่างที่บอกไปให้คุณเข้ามาสัมผัสการถึงสี่ช่วงวัยค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของวัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานนะคะแล้วก็วัยชราเรียกว่าสามารถที่จะเรียนรู้ค่ะในส่วนของการดูแลแล้วก็ป้องกันผิวพรรณของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะรวมถึงค่ะสำหรับรอบต่อไปนะคะในรอบเวลา
ขอบคุณมากเลยครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาเราจะมีการเสวนาการอีกหนึ่งหัวข้อกับหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีดูแลสัดส่วน Body Contouring นั่นเองสำหรับคุณผู้ชายท่านใดนะคะหรือว่าคุณสาวๆที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาข้อมูลค่ะก็สามารถที่จะเชิญเข้ามาได้เลยนะคะรับฟังการเสวนาต่อไปค่ะในรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะและสำหรับรอบนี้ถือว่าณกิจกรรมของเราคงจะต้องขอพักลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงกิจกรรมในโซนของนิทรรศการด้านหน้าได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
หนึ่งสอง ครับ ขอบคุณนะแม่สวัสดีครับ
คุณครับ คุณครับ ไหนต่อ